ก็กลับมาเจอกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างสตุ๊ตการ์ดเจอกับฮอฟเฟนไฮม์นัดเจอกันในศึกบุนเดสลีกาประจำวันที่ 14 มีนาคมเวลาเที่ยงคืนตรงครับ มาที่เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดนะครับผลงานตอนนี้ถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะครับไม่ได้ดีมากและก็ไม่ได้แย่อะไรสภาพทีมเกมนี้ก็ไร้ปัญหาครับนักเตะแกนหลักนี่อยู่กันพร้อมหน้าเลยดูจากฟอร์มการเล่นของพวกเขาที่ผ่านมานะครับทำให้เกมนี้นี่ผมคิดว่าน่าจะต้านขุมกำลังของฮอฟเฟนไฮม์ทีมเยือนได้ไม่ยากเลยครับ มาที่ทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับผลงานและสถิติที่ผ่านมาของพวกเขาก็พอๆกับเจ้าบ้านนะครับแพ้สลับชนะแต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของตัวนักเตะแล้วฮอฟเฟนไฮม์นี่ดูจะเป็นรองเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดนะครับเกมนี้นี่ถ้าคิดจะเก็บ3แต้มกลับรังก็คงจะเหนื่อยไม่น้อยเลยครับสำหรับฮอฟเฟนไฮม์ เกมนี้มองแล้วสตุ๊ตการ์ดไม่พลาดแน่ครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ